คุ้มๆหอมๆแบบนี้ค่ะคุณแม่ ตัวนี้น้องเป็นดาวนี่ขนาด 1 ลิตรนะคะ ดาวนี่1ลิตร แม่ 1 ลิตรได้ไปอีก 1 ลิตรค่ะแม่ ตัวนี้นะคะแม่คุ้มมากนะคะ แล้วตัวนี้นะคะแม่เขามีความหอมยาวนานนะคะ แม่ถึง 12 สัปดาห์เลยค่ะ 1 ลิตรได้ไปอีก 1 ลิตรแม่หอมติดทนยาวนานถึง 12 สัปดาห์ค่ะ ตัวนี้ป้องกันกลิ่นอับจากเหงื่อนะคะจากเราตากผ้าในร่มใช่ไหมคะแม่ ตัวนี้สามารถป้องกันกลิ่นอับได้ด้วย และตัวนี้ก็ทำให้ผ้านุ่มนะคะ ลื่นพลิ้วนะคะของสัมผัสสบายค่ะแม่ ตัวนี้เขาจะเป็นสำหรับ เป็นกลิ่นหอมละมุนนะคะ เหมือนแป้งเด็กนะคะแม่กลิ่นหอมสบู่และดอกไม้ค่ะ
สีอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้าขาวค่ะคุณแม่ หรือว่าคุณแม่อยากได้กลิ่นไหนสีไหนนะคะ คุณแม่เขามีให้เลือกหลากหลายสีหลากหลายกลิ่นเลยค่ะ ใครที่ชอบเสื้อผ้าที่หอมฟุ้งๆแบบนี้นะคะ คุณแม่ไปเลือกกดได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะแม่กับ flash sale ค่ะ ตัวนี้ 1 ลิตรบวกอีก 1 ลิตรในที่ 171 ค่ะแม่